สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแยกพิมพ์นะครับของพระอริยทรัพย์7นะครับฐานเรียบนะครับ ฐานเรียบนะก็จะมีอยู่2พิมพ์ด้วยกันนะครับก็คือพิมพ์มีฐานบัวกับพิมพ์ไม่มีฐานบัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฐานสอเสือ3ตัวเนี่ย จะมีแค่พิมพ์เดียวนะครับนี่ ดูอันนี้นะครับก็คือ อันนี้คือฐานเรียบนะครับฐานเรียบก็คือตรงนี้เนี่ย ฐานตรงนี้จะเรียบจะไม่มีสอเสือนะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ฐานเรียบแบบมีฐานบัวนะครับฐานบัวก็คือตรงนี้นะครับฐานบัว องค์นี้เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะ เพิ่งจะเลี่ยมเสร็จ นี่แบบนี้นะครับมีฐานบัวแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า แบบไม่มีฐานบัวเป็นยังไง นี่นะครับตรงนี้นะก็จะไม่มีฐานนะครับ ตรงนี้จะไม่มีฐานบัวเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ จะเหมือนกันหมด แล้วฐานเรียบเนี่ย จะเป็นพิมพ์ที่ เนื้อเนี่ยจะมีสีออกเข้มๆด้วยสีออกแดงๆ นะครับองค์นี้ก็จะเกือบแล้ว นะครับองค์นี้ก็จะ ใกล้เคียงแล้ว องค์นี้ไม่ใช่โซนเนื้อผงนะครับอันนี้จะเป็นโซนเนื้อดิน ถ้าเป็นโซนออกเนื้อผงๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่โซนเนื้อผงจะไปอยู่กับฐานสอเสือนะครับ ฐานสามสอ แต่โซนเนื้อดินเนี่ยจะมาอยู่กับพวกฐานเรียบนะครับ วันนี้พระอริยทรัพย์7องค์นี้เพิ่งได้มาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ถูกชะตาหรือว่า ใช้พระอริยทรัพย์7รุ่น ใช้พระอริยทรัพย์7เนี่ย แล้วเหมือนจะขึ้น นะครับ เหมือนจะขึ้นคือก่อนหน้านี้ผมบูชาอยู่องค์หนึ่ง นะครับบูชาอยู่องค์หนึ่งแล้วมีลูกเพจเนี่ย ทักเข้ามาในข้อความบอกว่า ต้องการ นะครับต้องการพระอริยทรัพย์7ต้องการพระอริยทรัพย์7ไว้บูชานะครับผมก็บอกว่า ผมมีอยู่องค์หนึ่งกำลังบูชาอยู่ที่คอเลยแต่ว่า ผมจะรอพระเลี่ยมทองให้เสร็จก่อน นะครับรอพระเลี่ยมทองให้เสร็จก่อนแล้วผมจะเอาพระเลี่ยมทองเนี่ยขึ้นคอแล้วก็เอาอริยทรัพย์7เนี่ยแบ่งบูชาให้ เขาก็ขอจองไปนะครับขอจองโอนเงินมาจองเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็วันนี้ก็ได้พระมานะครับ ได้พระที่ผมเอาไปเลี่ยมทองมา แล้วก็ส่ง พระองค์นั้นน่ะให้กับลูกค้าให้กับลูกเพจท่านนี้ไปนะครับ แล้วบังเอิญ ผมเนี่ยยิ่งแบ่งเนี่ยก็ยิ่งได้ นะครับและในการได้ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ดีกว่าเก่า พระนั้นเหมือนกันหมดนะครับดีก็หมายถึงว่าแค่ภายนอกนะครับคือองค์นั้นอาจจะมีตำหนิตรงช่วงคอตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะ ถ้าเปรียบเทียบกับพระอริยทรัพย์7โดยทั่วไปเนี่ยจะหาสมบูรณ์แบบนี้ได้ยากมากนะครับ เพราะเป็นพระยุคปี26นะครับจะหาสมบูรณ์แบบนี้ยากมากผมบอกเลย เนี่ย ยิ่งไอโซนที่มันเป็นเนื้อเกินตรงเนี้ยเนี่ยนะ หาสมบูรณ์คมๆแบบนี้ยากมากนะครับผมบอกไว้ก่อน แต่ตรงนี้ครบเลยอันนี้เกิดจากบล็อกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนื้อมันแบบเหมือนแบบมันติดบล็อกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบดึง บล็อก เนื้อติดบล็อกแล้วพระเนี่ยเขาดึงขึ้นมา เนื้อตรงนี้ก็เลยติดไปที่บล็อกมันเลยเกิดการแบบเหมือนแบบ ล้างกันนะครับก็เลย เป็นรอยล้างกันแบบนี้ นะครับ ก็แปลกนะครับปล่อยไปปุ๊บยังไม่ข้ามวันเลยนะครับ น่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะผมได้องค์นี้มา ปล่อยหมายถึงว่าผมส่งให้นะ ก่อนหน้านี้ลูกค้าท่านนี้โอนเงินมาอยู่ประมาณ 4-5 วันแล้ว นะครับ 4-5 วันแล้ว แต่ว่าวันนี้ไปรษณีย์เพิ่งเปิดนะครับเพราะว่าปิดสงกรานต์ นี่ วันนี้ได้พระมา ใช้ มาบูชาองค์หนึ่งก็เลย ส่งให้เข้าไปนะครับแล้วก็ได้องค์นี้มาทดแทนพอดีนะครับ ก็กาจะแขวน ถ้ายังไม่มีใครบูชาก็กาจะแขวนไว้ก่อนนะครับส่วนตัวผมที่ เน้นเรื่องการเงินนะการเงินโชคลาภนะมีอยู่2รุ่น นะครับก็คือพระอริยทรัพย์7จะพิมพ์ไหนก็ได้จะฐานสอฐานเรียบนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นกิ่งวัดสีทองคำ นะครับกิ่งวัดสีทองคำ สองรุ่นนี้ส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมใช้เนี่ย จะดีเด่น จะเด่นเรื่องเงินเด่นเรื่องงานนะครับมีงานแล้วก็ต้องมีเงินแน่นอน นะครับแต่เน้นมาทางการเงินมากกว่า นะครับ รุ่นอื่นก็มีประสบการณ์นะครับแต่ว่าประสบการณ์โดยส่วนตัวผมอาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเนี่ย บูชาพระเนี่ยครับลองสังเกตตัวเองนะว่าพระรุ่นไหน ให้ พุทธคุณทางไหนกับเรา นะครับ บางทีเรา ไม่รู้หรอกว่าพระรุ่นนี้ดีเด่นด้านอะไร หรือว่าท่านจะช่วยอะไรเรา จนกว่าเราจะได้ใช้ แล้วต้องพิจารณาหัดสังเกตด้วยนะครับหัดสังเกตด้วย ส่วนตัวผมเนี่ยเคยรอดตาย เพราะอุบัติเหตุนะเพราะ กับรุ่นพุทโธคังเนี่ยมาด้วยนะครับแล้วก็พวกงาอย่างเงี้ย เคยใช้แล้วเกิดใจร้อนเคยมีเรื่องตีรันฟันแทงกันแต่ว่าเขาฟันไม่เข้าแบบนี้ก็มี นะครับเราต้องดูนะครับว่าเราใช้รุ่นไหนของหลวงปู่ แล้ว เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทางด้านไหนช่วยส่งเสริมเราทางด้านไหนนะครับ ไม่ใช่สักแต่ว่าใช้นะครับเพราะว่า ถ้าหลวงปู่เน้นพุทธคุณทางด้านเดียวเนี่ย หลวงปู่ก็จะทำพระมาแค่พิมพ์เดียวรุ่นเดียวขนาดเดียว นะครับแต่นี่หลวงปู่ทำมา หลายรุ่น หลายพิมพ์หลายทรงเพราะฉะนั้น เราเลือกกินยาให้ถูกกับโรคนะครับ นี่ ฝากไว้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ